เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Championship หรือไทยลีกสองนะครับซีซั่น สองพันสิบเจ็ด ครับที่สนาม พี ที ที Stadium จังหวัดระยองนะครับ CMFC เจองานหนักนะครับต้องบุกมาเยือนพลังเพลิงนะฮะทีมที่เรามักจะแพ้ทางนะครับ ก่อนหน้านี้เชียงใหม่เจอ พี ที ที ระยองเนี่ยหกครั้งหลังสุดไม่เคยชนะเลยนะครับเป็นการแพ้สี่เสมอสองมาเยือนที่นี่สามครั้งหลังสุดเนี่ยแพ้สองเสมอหนึ่งครับมาดูกันว่าเกมวันนี้จะปลดล็อกได้หรือไม่เชียงใหม่ไม่มีณัฐพลสุขชัยนะครับแบ็คขวาที่ติดโทษแบนนะครับหน้าเป้าวันนี้เยนดิกรุยนะฮะลงตั้งแต่นาทีแรก โอกาสของเจ้าบ้านครับท่านผู้ชมมงสกัดออกมาแล้วเป็นทางด้านของรัชชานนท์ฮะวิ่งมาใส่ลูกนี้มาแต่ติดทางด้านของวิชานันทศรีแบ็คขวาเชียงใหม่ครับ โอกาสของเชียงใหม่ครั้งแรกครับเหยาเปิดเข้ามาเยนดิกมงเต็มๆครับโอ้โหแต่ไปติดผู้รักษาประตูบุญเกียรติวงศาแจ่มครับมาเหลือเชื่อครับเซฟลูกนี้เจ้าตีนะฮะนายทวารเจ้าบ้าน แล้วเป็นเยนดริกคนเดิมครับได้พลิกยิงลูกนี้ดูครับก็ยังเป็นบุญเกียรติอีกนะที่ปัดไว้ได้ โอ้โห เจ้าบ้านลุยมาทางขวาครับท่านผู้ชมเราได้เปิดลูกนี้มาเอ็กซ์สุวรรณพัฒน์กิ่งแก้วนะเตะทิ้งออกไปได้ มาดูลีลาของบูเดตันบรูโน่ครับท่านผู้ชมลากหลบมาครึ่งสนามนะฮะผู้เล่นเจ้าบ้านเอาไม่อยู่แล้วตัดสินใจปั่นลูกนี้แต่ว่ายังไปโดน บุญเกียรตินะปัดออกหลังไปได้อีกครับมา นายทวารหน้าหล่อนะวันนี้ช่วยเจ้าบ้านไว้ได้หลายครั้ง จังหวะนี้เหยาได้มงครับแต่ว่าหลุดกรอบออกหลังไปแล้วครับมา ครึ่งแรกเนี่ยเชียงใหม่น่าจะได้ สองถึงสาม ลูกเลยทีเดียวนะถือว่ามาดีครับพยัคฆ์ล้านนาจบครึ่งแรกครับยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ มาดูกันต่อในครึ่งหลังครับเชียงใหม่ยังใช้ผู้เล่นชุดเดิมนะฮะจังหวะนี้มา โจแต่ขึ้นนะฮะเจอกับเดนิสมูริโล และในจังหวะนี้ครับจนถือเป็นจุดเปลี่ยนของเกมเลยนะฮะเวลิตันบรูโน่เจ็บที่บริเวณข้อศอกขวานะครับ ไปปะทะกับทางด้านของณรงค์ฤทธิ์นะฮะกองหลังของเจ้าบ้านเจ็บจนเรียกว่าพยายามจะฝืนเล่นต่อนะแต่สุดท้ายไม่ไหวเป็นคริสเตียนคิรอฟสกี้นะครับที่ถูกส่งลงมาแทน และจังหวะนี้ครับเยนดริกมงชงมาคริสเตียนพลิกลูกนี้โอ้โหกดด้วยซ้ายแล้วครับหลุดกรอบออกหลังไป เจ้าตัวเสียดายสุดๆกับลูกนี้มาเชียงใหม่น่าได้มาก โอกาสของ พี ที ที ก็เปิดเข้ามาตวัดยิงลูกนี้ลูกยังชุลมุนพยายามจะซ้ำลูกนี้ไม่ได้ครับเดนิสบูริโลโจแต่ขึ้นล้มตัวขวางไว้แล้วเจ็บเลยครับลูกนี้เกมนี้ผู้เล่นเชียงใหม่สะบักสะบอมกันหลายคนเลยทีเดียวครับ จากลูกเตะมุมครับท่านผู้ชมแล้ว เรียบร้อยเลยครับโอ้โห เจ้าฟาร์มฮะสารัตกัญญาโรจน์นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับมา เอาจนได้นี่เป็นลูกสูตรเลยเลยครับวิ่งมากดไม่จับครับเสียบมุมเลยโอ้โหลูกนี้ยิงดีฮะต้องยอมแล้วเช็ดโคนเสาเข้าไปเลยด้วย นี่เป็นตัวสำรองที่เปลี่ยนตัวลงมานะครับเจ้าฟาร์มสารัตกัญญาโรจน์ ว่ามาโดนนาทีแปดสิบสามครับ จังหวะนี้เชียงใหม่น่าตีเสมอได้ครับบอลพิรวิทย์ลูกนี้โอ้โหโดนยันเข้าไปครับแล้วยิงโดนสกัดออกหลัง บอลพิรวิทย์เจ็บเลยครับจังหวะนี้มา ลูกเตะมุมช่วงทดเจ็บครับท่านผู้ชมลูกนี้เชียงใหม่ยิงเข้าเลยครับแต่ผู้ตัดสินไม่ให้เฉยเลยครับโอ้เรียกว่างงกันทั้งสนาม ว่าเกิดอะไรขึ้นเย็นดิกลุยนะครับยิงเข้าไปแต่ผู้ตัดสินปฏิเสธครับผู้เล่นเชียงใหม่เข้ามาประท้วง เดี๋ยวดูภาพช้าครับ บอลเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยฮะมีผู้เล่นของ พีทีทีระยองล้มลงไปนะฮะ ไม่รู้ว่าโดนอะไรแต่ผู้ตัดสินเป่าเฉยเลย ไม่ได้ครับผู้ชมโอ้โหเจ็บปวดครับลูกนี้ ทดเจ็บเลยฮะ หมดเวลาการแข่งขันครับ CMFC แพ้ทางต่อไปและบุกมาพ่าย พีทีทีระยองอย่างน่าเสียดายครับเล่นดีแต่ไม่มีแต้มครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ